สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาพูดถึงในเรื่องของการทำงานนะครับ ด้วยกันระหว่างไฟล์ Python กับไฟล์ .kv นะครับ เวลาเราออกแบบตัวหน้าโปรแกรมหน้าแอปพลิเคชันนะฮะบนไฟล์ .kv แล้วเนี่ย อย่างเช่นในการใช้ text input นะครับ เราจะให้ไฟล์ Python ของเราเนี่ยรับค่าจากไฟล์ .kv นี้มา มายังไง เอามาใช้งานหรือว่าเอามาคำนวณต่อนะครับในไฟล์ Python อ่าโอเค ทีนี้ในการออกแบบนะครับเเราจะใช้เป็นตัว Kv เป็นหลักนะครับนะออกแบบหน้าตาโปรแกรมเนาะออกแบบหน้าตาแอปอ่าปุ่มกดนู่นนั่นออกแบบเสร็จแล้วนะครับอ่าก็อย่างเช่นถ้ามีตัว text อ่า text ปุ๊บ เราก็จะนำไปตัว text อย่างเช่นเราทำเป็นเป็นตัว password นะครับ user password เราก็ต้องรับค่า text เนี่ยนะครับส่งมาที่ไฟล์ Python นะครับไฟล์ Python ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ไฟล์ Python ก็จะก็จะเอามาคำนวณต่อว่าโอเคว่ามันถูกถูกหรือหรือไม่ถูกอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ก็เราก็จะต้องมาเรียนรู้กันว่าโอเคถ้าเราจะให้มันทำงานร่วมกันเราเราจะอ่านเนี่ยอ่านข้อมูลจากตัวไฟล์ kv เนี่ยต้องเขียนยังไงนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเสริมในเรื่องของการใช้ปุ่มกดนะครับ ว่าถ้าเกิดไอตัว kv นะครับจะอ่านฟังก์ชันนะฮะจะสามารถรับค่าฟังก์ชันจาก Python เนี่ยมาใช้งานบน kv นี่ยังไง ก็ต้องพิมพ์โค้ดอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็มาดูกันอ่ะโอเค อันดับแรกนะครับก็เดี๋ยวต้อง from อันนี้ก็เดี๋ยวทำเป็นตัว IQOption ไปเลยนะ IQOption dot ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ from kivy dot app import app from kivy dot length แลกอะไรสักอย่างอ่ะตัวนี้มา import build ปึ๊บ from kivy dot ux นะครับ dot widget import widget เข้ามา โอเค มันก็น่าจะมีแค่นี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวสร้างตัวพื้นฐานขึ้นมาก่อนนะ class my app my app app def build อ่าแล้วก็ pass ไปก่อนอ่า if name เท่ากับเท่ากับ main m a i n main โอเค my app วงเล็บเปิดปิด dot run วงเล็บเปิดปิด โอเค อ่ะ เมื่อได้แบบนี้มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องสร้างไฟล์ .kv ขึ้นมานะครับไฟล์นะครับ ผมตั้งชื่อว่า ui kv อ่ะ ปึ๊บขึ้นมาแล้ว ทีนี้ผมจะสร้างชื่อนะครับ สร้างชื่อคลาสเนี่ยนะครับ ว่าไอภายในตัวคลาสนี้จะมี เครื่องมืออะไรบ้างนะครับ ผมจะสร้างว่า ยู ไอ login อ่า setup login แล้วกันแบบนี้นะ อ่ะ โอเค ในตัว setup login นะฮะ ก็จะต้องมีอะไรบ้าง ก็จะมีผมเอาแบบให้มันมี มี user มี password นะฮะ แล้วก็ปุ่มกดนะฮะ อ่า โอเค ก็ ก็จะใช้เป็นตัว text input นะฮะ ก็เดี๋ยวได้เดี๋ยวใช้เป็น grid layout ก่อนนะฮะ เอามาตกแต่งให้มันสวยเนาะ โอเค cols นะฮะ อ่าสอง แล้วก็ size นะครับกำหนดไซส์ด้วยนะ ถ้าเกิดใช้ผ่าน Kivy ต้องต้องมีการกำหนดไซส์เข้ามาก่อนนะครับ อ่า root dot อ่าความกว้างนะครับผม อ่าแล้วก็ root dot ความสูง ความสูง ig ig ht ความสูง ทีนี้เราได้บล็อกมาแล้วนะครับ ได้ grid layout มาแล้ว ทีนี้ก็เดี๋ยวจะต้องมี text input นะครับ รับค่า ก็อยู่ก็อยู่ด้านใต้ของ grid layout นะ text input นะครับ โอเค เอ่อ อันนี้ก็จะได้ก็จะได้ปุ่มปุ่มกดมาแล้วนะครับ ได้ตัวช่องช่องใส่ข้อความมาแล้ว text input โอเค อ่ะแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะ ทีนี้ก็สร้างเครื่องมือขึ้นมาเนาะสร้างคลาสขึ้นมา ก็ต้องมีชื่อเดียวกับตัวที่เราสร้างอยู่ในไฟล์ .kv ด้วย ชื่อคลาสจะต้องเหมือนกันนะครับคลาสปุ๊บ แล้วก็นำ widget มาใส่ ปุ๊บ pass เข้าไปก่อน โอเค อ่ะ ตัวนี้ก็ต้อง return นะฮะ return class ตัวนี้ออกมานะครับ return class ตัวนี้ออกมาวงเล็บเปิดปิดด้วย อ่ะ กด run ขึ้นมา โอเค ก็ได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะกำหนดตัวอะไรเพิ่มอีก อ่ากำหนด text ก่อน อ่า text user text pass เอ่อต้องอ่านไฟล์ก่อนลืมอ่านไฟล์ builder dot load file ui dot kv อ่ะโอเค ทีนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ มี user มี password อ่าอ่านเข้ามา แต่ว่าทีนี้มันอยู่ <laughs> อยู่สองฝั่งเนาะมี user มี password แล้วอ่าโอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวให้มันเป็นหนึ่งก็พอนะครับ จะได้เป็นเป็นแนวตั้งนะ เป็นแนวตั้งแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มปุ่มกดข้างล่างให้มันด้วยนะครับอ่ะโอเค ทีนี้ไอตัวปุ่มกดก็อยู่ด้านล่างเนาะอ่า button text login แบบนี้ พอกด run ปุ๊บอ่าได้ปุ่มกดไปแล้ว ทีนี้ก็เดี๋ยว เอา font font size นะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยสัก สี่สิบแล้วกัน อ่า แล้วก็ B O L D อ่าอันนี้ตัวหนา นะ ตัวหนา อ่า ตัวหนาขึ้นมาก็เปิดเป็น true นะ โอเค ปุ๊บ อ่า โอเค อันนี้ก็เราไปปรับ font size อะไรก็แล้วแต่นะ ไปตกแต่ง ไปตกแต่งกันนะก็ใส่เข้าไปได้นะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้ว ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำหลังจากนี้คือ หนึ่ง เราต้องรับค่านะครับ ก็จะมีเรื่องของตัว user ตัว password แล้วก็แล้วก็ปุ่มกดเมื่อกดแล้วก็ต้องต้องมาอ่านค่าตัวนี้นะครับนำว่า login สำเร็จหรือไม่ แล้วก็เอ่อปริ้นออกมาอีกทีหนึ่ง ทีนี้ปริ้นเดี๋ยวให้มันโชว์ยอดเงินด้านบนด้านบน ด้านบน text input แล้วกันอ๋อก็ทำเป็น label เพิ่มเข้ามา label อ่า text เอ่อโอเคเอ่อ text เอาเป็นอะไรดีอ่า welcome แล้วกันอ่าโอเค welcome ปึ๊บ อ่ะ ได้มาแล้ว ก็เอานี้ใส่เข้าไปแล้วกัน <laughs> อ่ะ ก็เป็นตัวหนาขึ้นมาเนาะ โอเค ปุ่ม login ปุ่ม welcome อ่าอันนี้ก็จะเหมือนกับรอบที่แล้วนะที่เคยสอนไป อี พี ก่อนหน้าเนาะ ในเรื่องของการ login ก็คือ แต่ว่าเรามาคำนวณในนี้เลยไง ก็คือมาสร้างสร้างพวกปุ่มกดต่างๆ บนในหน้า Python ไปเลย แล้วก็ login นี่นั่น ตอนนั้นก็สอนไปแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวมาผ่านไฟล์ เค วี เพราะคิดว่าในอนาคตเราน่าจะใช้ไฟล์ เค วี เป็นหลักในการตกแต่งนะครับ เขียนเป็นขนาดนู่นขนาดนี้นะครับอะไรประมาณนี้ โอเค อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะให้ยอดเงินเนาะมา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 โชว์นะครับในนี้แทน ทีนี้ในการรับค่าเนี่ยนะครับในแต่ละตัวเนี่ยเราไม่รู้ว่าอันไหนเป็นตัวไหน ชื่อมันก็ชื่อเหมือนกันอย่างเช่น text input text input ก็เหมือนกัน บางคนอาจจะบอกว่าโอเคอ่ามันมีเรื่องของชื่อ text ตัวนี้เราตั้งชื่อไม่เหมือนกันนะจะมาจับได้หรือเปล่าเอาแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่เข้าไปแล้วก็จับไม่ได้ ทีนี้ในแต่ละเครื่องมือที่เราเขียนเข้าไปเนี่ยมันเราจะต้องมากำหนด ไอ ดี ให้เขาอ่ากำหนด ไอ ดี ให้กับเขา เราจะได้รู้ว่าโอเคเราเรียกใช้ ตัวเครื่องมือของ ไอ ดี นี้นะครับ อย่างเช่น text input นะครับ ผมจะตั้งก็ ไอ ดี นะครับ <coughs> user แบบนี้เหมือนสร้างตัวแปรเลยเห็นไหม ไอ ดี password อ่ะ แบบนี้ นะครับโอเค แล้วก็ทีนี้ตัวปุ่มกดนะฮะก็จะใช้เป็น on นะครับแบบนี้เลยเหมือนตัวไฟล์หลักเลยนะ แต่ว่าทีนี้เราจะไม่ใช้ self นะฮะอ่า self เราใช้ root นะครับ root dot แล้วก็ตามด้วยชื่อฟังก์ชันนะครับที่เราจะให้มันไปอ่าน ทีนี้เรายังเรายังไม่มี ในชื่อฟังก์ชันนะครับ เราก็มาสร้างในคลาสตัวนี้ไปเลย นะครับ อย่างเช่นผมว่า def def a แล้วกันได้ง่ายๆก่อนเอามาทดสอบนะ def a เนี่ยถ้าเกิดกดแล้วเนี่ยผมจะให้มันมาเรียกใช้งานที่ตัวฟังก์ชัน a นะครับ โดยให้มันปริ้นข้อความมาบอกว่า run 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 <laughs> โอเค นะครับอ่ะ root dot a วงเล็บเปิดปิดอ่า ทีนี้เมื่อกด run ขึ้นมานะครับปุ๊บแล้วผมกด login เห็นไหมครับว่าตอนนี้ run print run มันก็จะแสดงออกมาแล้ว อ่า เนี่ยกดปุ๊บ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 ก็ทำงานแล้วก็ run ออกมาแล้วอ่าโดยที่ไฟล์หลัก Python ก็จะอาจจะจัดการง่ายหน่อยเพราะว่ามีมีแค่ไม่กี่คำสั่งนะครับอ่าแล้วเราก็มาดูในเรื่องของตัวที่เราตกแต่งเนาะอ่าพวกนี้ โอเค ทีนี้เมื่อเรากดนะครับ กดปุ่มแล้วก็เรียกใช้งานตัวฟังก์ชัน A ได้แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่านนะครับข้อมูล ที่อยู่ด้านในของตัว text input นะครับด้วย ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ที่เราสร้างขึ้นมานะครับอ่าก็คือมี user ไอ ดี password นู่นนั่นนะครับอ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับจาก root a เนี่ยให้เป็น root dot login นะฮะ login iq แบบนี้ผมจะเปลี่ยนชื่อนะอ่า ก็ก๊อปชื่อมา โอเค เปลี่ยนให้มันเปลี่ยนให้มันตรงกันนะครับ อ่ะทีนี้ในการอ่านข้อมูลนะครับจากตัว text input ที่เราเขียนขึ้นมาด้วยตัว เอ่อ ui.kv นะครับเราก็ ใช้เป็นนะครับ ผมสร้างตัวแปรขึ้นมาก่อนบอกว่า user เท่ากับ self dot นะครับ ids นะครับ แล้วก็ dot ตามด้วยชื่อนะครับ ชื่อฟังก์ชันชื่อ id ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ก็คือตัวนี้ user โอเค แล้วทีนี้เมื่อเรารับข้อมูลจากตัว text input มาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องใส่ตัว dot text เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้มันแปลงมาเป็น string ให้เราเห็นนะครับโอเค ทีนี้ก็ลอง print ตัว user ออกมาดูนะอ่า แล้วผมก็กด run ขึ้นมาปุ๊บ เมื่อผมกด login จะเห็นว่า มันจะแสดงผลนะครับของตัว ช่องนะ text input ตัวนี้ออกมาเห็นไหมครับ user ถ้าผมพิมพ์อะไรเข้าไปก็จะก็โชว์ออกมานะครับอ่าโอเค ทีนี้เมื่อได้แล้วก็ในเรื่องของ password ก็ทำเหมือนกันนะครับอ่า pass ผมก็สร้างตัวแปรขึ้นมานะเพื่อง่ายนะครับ self ids password นะครับ text อ่ะโอเค ก็มาเช็คนะถูกหรือเปล่าพิมพ์เล็กเหรอ โอเค อ่ะ password นะครับ เสร็จแล้วก็จะ มี label label ผมจะตั้งชื่อว่า id อ่า sh show money นะครับ mn <laughs> show money โอเค อ่าทีนี้ก็ต้องนำค่าพวกนี้มา มาใช้ในการล็อกอินนะครับ โอเค อ่ะ ก็ if ไม่ใช่ดิ <laughs> ก็ต้องสร้างตัวแปรเข้ามาก่อนนะ สร้างตัวแปรเข้ามาก่อน ก็จะต้องมี if user ไม่เท่ากับ ค่าว่างเปล่า and password ไม่เท่ากับค่าว่างเปล่า แล้วก็สร้างตัวแปร A P I เท่ากับ IQOption นะ นำ user มาใส่นำ password มาใส่ A P I connect ก็ ซี เอช วัน ซี เอช ทู โอเค อ่ะ แล้วก็มี if ซี เอช วัน เท่ากับเท่ากับ true หรือไม่เท่ากับ true ก็แสดงว่า login สำเร็จ เมื่อ login สำเร็จก็จะให้มามีการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนค่า อ่า เปลี่ยนค่า เอ่อ self ids มันไม่มีคำใบ้นะ แล้วก็เนี่ยเอาชื่อเข้ามา พิมพ์ชื่อเข้ามา dot text เท่ากับ อันนี้ลอง test กันนะ test แบบนี้อ่ะ โอเค อ่ะลองล็อกอินดู ปึ๊บล็อกอิน อ่าตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วล็อกอินสำเร็จมันก็เปลี่ยนให้นะครับอ่าทีนี้ตัวนี้ก็จะคล้ายๆเหมือนกับเวลาเราสร้าง label ขึ้นมาเนาะก็พอ dot text เสร็จปุ๊บเราก็ก็คือเปลี่ยนก็คือเหมือนเราอัปเดตนะฮะเราก็ต้องใส่ข้อความอะไรก็ได้ที่มันเป็น string นะครับก็คือแทนที่เข้าไปอ่าจากคำเดิมที่เราใส่เข้าไปนะก็คือ text เท่ากับ welcome อ่าเมื่อล็อกอินสำเร็จปุ๊บเราก็ให้มันเปลี่ยนโดยใช้คำสั่ง show mn text แล้วก็เท่ากับ ข้อความที่ส่งขึ้นมา อ่าซึ่งพวกนี้ก็ทำได้เหมือนกันเนี่ยพอ dot text อันนี้คือโชว์ข้อมูลออกมาแต่ถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนพารามิเตอร์เป็นเท่ากับนะเราก็จะมันก็จะเปลี่ยนเป็นข้อความที่เราป้อนเข้าไปนะครับ อ่าโอเคคล้ายๆคล้ายๆกับตัวหลักนะที่ที่สอนไปก่อนหน้านะครับโอเค ทีนี้ผมจะให้มันเป็น โชว์ยอดเงินนะครับ ผมจะใส่เป็น f เข้าไป อ่า เอ พี ไอ dot get balance อ่ะ แล้วก็ เอ พี ไอ dot get currency อ่า candle เฉย ไหน get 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 candle get currency โอเคแบบนี้ออกมา อ่า ถ้าล็อกอินไม่สำเร็จเนาะ ถ้า else อ่า ก็ self ids show มันมันมันไม่ขึ้นนะ <laughs> มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นต้องก๊อปมา อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าเปลี่ยนค่ามันเป็น เอ่อ check user หรือ password แบบนี้ อ่ะโอเค แล้วก็กด run ขึ้นมาครับ อ่าถ้าเกิดล็อกอินไม่สำเร็จ ขึ้นมาอะไร check user or password อ่า แต่ถ้าเกิด ล็อกอินสำเร็จ นะครับ อ่ามันก็เดี๋ยวจะโชว์ เป็นยอดเงินพร้อมกับสกุลเงินของบัญชีเราขึ้นมาให้นะครับ อ่า โอเคนะครับเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วอ่าโอเคครับก็ประมาณนี้วิธีการใช้งานนะครับร่วมกันระหว่างไฟล์ Python และไฟล์ Kv สิ่งที่ได้จาก อี พี นี้หลักๆในการเอาไปพัฒนาต่อยอดคือ หนึ่ง ในเรื่องของการ เซตนะครับ ไอ ดี ให้กับตัวเครื่องมือนะครับหรือว่าตัววัตถุที่เราสร้างขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็น Label ป้ายกำกับ Text Input ช่องรับข้อความ Button ปุ่มกดนะครับ ก็รับข้อมูลมานะครับ ก็กำหนด ไอ ดี เพื่อที่จะเอาไปใช้เรียกใช้งานผ่านตัว Python หลักว่าเราจะนำมาใช้งานเป็นอะไรนะครับ เมื่อรับค่ามาแล้วก็ก็แล้วแต่เราเอาไปใช้งานอะไรไปคำนวณนู่นนั่นก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการนะครับเรียกใช้งานฟังก์ชันนะครับด้วยไฟล์ .kv ก็อันนี้ก็ง่ายหน่อยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากมันก็เหมือนกับตัวหลักที่สอนไปก่อนอันนี้ ตัวหลักมันก็แค่ใช้คำว่า self นะครับ เวลาพิมพ์ตัวหลักเนาะ self dot ตามด้วยชื่อฟังก์ชันก็ก็ใช้งานได้แล้ว แต่ถ้าเกิดผ่านไฟล์ kv ก็แค่เปลี่ยนคำว่า self เป็น root นะครับ dot ตามด้วยชื่อฟังก์ชันนะครับที่ที่เราสร้างขึ้นมาอ่าโอเคครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับการให้มันทำงานไปกลับไปกลับระหว่าง สอง ไฟล์นี้โอเค เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวจะเริ่มละเริ่มเริ่มที่เราจะเอ่อเรียกใช้งานนอกจากยอดเงินแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ run loop วน loop เรียกเอ่อราคานะครับคู่เงินที่เราต้องการนี่นั่นออกมานะครับแล้วก็เดี๋ยวนำไปทำเป็นบอทแอปพลิเคชันมือถืออีกทีหนึ่งเดี๋ยวทำมาแจกให้ใช้ฟรีกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ